จ้าเพื่อนๆค่ะ อันมาเบิ่งสระน้ำบ้าน Orthwanwaan มื้อนี้ เมื่อคืนนี้มีพายุเข้าค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้มีพายุเข้า โอ้โห ไอไอไอเพิ่นฮ้องหยังคะ ไอที่ปิดน่ะ นี่น่ะค่ะ ไอผ้ายางที่ปิดสระนะคะ มันขาดค่ะพี่น้องค่ะ มันขาดมาเช็คมื้อเช้านี่ โอ้ย อุ้ยค่ะพี่น้องค่ะ มันขาด ตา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 ขาดพี่น้องสิได้ซื้อใหม่ล่ะเนี่ย โอ้ย สิได้สั่งใหม่ได้บาทนี่ ปาดมาเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมข้อยพี่น้อง อัน ผืนที่สามแล้วนี่ค่ะ ผืนที่สามแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้พายุแหมพี่น้อง อือฮึ อาทิตย์ที่แล้วก็พายุค่ะพี่น้องค่ะ อือฮึโอ้ยเมื่อคืนนี้พายุอย่างแฮงพี่น้อง อือฮึได้ยินเสียงพายุฟ้าฮ้องจนย้านแหม ค่ะพี่น้องเบิ่งขาด เป็นระยะกว้างเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นระยะกว้างเลย ความกว้างสองเมตร เธอก็ขาดไปจนเบิด นะคะพี่น้องค่ะ เหลืออยู่ประมาณสี่สิบเซนห้าสิบเซนเท่านั้นค่ะพี่น้องที่ ที่อยู่รอด ค่ะพี่น้องค่ะปาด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 เอามาเฮ็ดบาปข้อยผืนที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะพี่น้องค่ะ ผืนที่สามแล้วค่ะ ที่ปิดสระบ้าน Orthwanwaan ค่ะพี่น้อง ที่ได้สั่งใหม่เปลืองอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ก็ พายุเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ช่วงพายุค่ะ แต่ก็ยังดีอยู่ทางนี้อันบ่หนักหนาสาหัสปานใดค่ะพี่น้องอือฮึ แต่ทางอื่นต้นไม้ล้ม มาลึงถึงทืดเลยค่ะพี่น้องค่ะอือฮึ มาลึงถึงทืดเลย ค่ะพี่น้องค่ะ อันเอามาเบิ่งสู่เบิ่งค่ะว่า อันชีวิตธรรมดาธรรมดาของ Orthwanwaan ก็ บ่ได้สวยหรูดูดี อันอย่างที่เราอยากให้เป็นดอกค่ะพี่น้องค่ะก็มีหักมีพังมีขาดมีเกินค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ต่อไปว่าสิพาจะไปเบิ่งอันใดอีกค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้อดูแลสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ